Okay, let's go.
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะพาไปชมวัดสามวัดในตำบลบ่อยางอำเภอสงอจังหวัด
สถาปัตยกรรมของวัดสิริวรรณาวาสมีลักษณะคล้ายกับของจีน ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่มองเห็นได้ชัดของจีนนั่นก็คือ ซุ้มประตูเก๋งนี่เองค่ะ
อุ้ยนี่ป้ายอะไรอะ เนื่องจากนักท่องเที่ยวต้องการชมโบสถ์มหาอุด เข้าใจผิดเป็นจำนวนมาก ทางวัดสิริวรรณาวาสเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมฟรีทุกท่าน ทางวัดจึงขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวโดยให้นำยานพาหนะ มาจอดในบริเวณวัดสิริวรรณาวาสเพื่อง่ายในการเปิดให้บริการจากวัดสิริ ขอบคุณให้ความร่วมมือค่ะ
วัดนี้ก็คือวัดสิริวรรณาวาสซึ่งวัดสิริวรรณาวาสตั้งอยู่ที่ตำบลหวาเขาอำเภอเสนครจังหวัดสงขลา โดยวัดนี้สร้างพร้อมกับวัดบ่อทรัพย์ วัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปี กรมศิลป์ประกาศให้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับวัดที่สองนะครับก็คือวัดบ่อทรัพย์ วัดบ่อทรัพย์สร้างในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบ ซึ่งมีโบราณสถานหลายแห่ง ก็คือ กุฏิ อุโบสถ และก็บ่อน้ำนะครับ โดยรูปแบบสถาปัตยกรรมก็คือสร้างตามพระราชนิยมในรัชกาลที่สามและรัชกาลที่สี่ครับ หลายคนสงสัยใช่ไหมล่ะว่าวัดบ่อทรัพย์ทำไมถึงเรียกว่าวัดบ่อทรัพย์ วัดบ่อทรัพย์มีตำนานด้วยกันสองเรื่องก็คือหนึ่ง เขาบอกว่าในบ่อน้ำแห่งนี้มีทรัพย์สินอยู่มากมาย และอีกหนึ่งตำนานเชื่อว่ามีน้ำมีกินมีใช้ตลอดทั้งปี
ให้ได้เอทุกตัวนะคะ สาธุสาธุ
ถ้าไม่ขยันก็ไม่ได้ค่ะ
เราทีม
ครับก็คือจากที่เคยมานะครับ พระอุโบสถข้างในของวัดบ่อซับนะครับ ก็คือมีพระพุทธรูปที่สวย แล้วก็ข้างในสถาปัตยกรรมก็คือสวยมากนะครับ ในฝาผนังต่างๆนะครับ แต่ว่าจากที่ถามลุงอุทิศนะครับ ก็คือพระอุโบสถแห่งนี้ก็คือไม่ได้เปิดทุกวันนะครับ เพราะบางทีก็คือไม่ได้มีคนดูแลรับผิดชอบเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะขึ้นไปดูท้าวเวสสุวรรณข้างบนกันนะครับ แล้วก็เราจะไปกราบไหว้กันนะคะ ครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่วัดที่สามแล้วนะครับ ก็คือวัดสุวรรณคีรีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะครับ ว่าสวยงามแค่ไหน เชิญเลยค่ะ มาเลยครับ ครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ภายในพระอุโบสถของเอ่อวัดสุวรรณคีรีนะครับ ซึ่งภายในเนี่ยจะมีฝาผนังจิตรกรรมนะครับ ที่มีการกล่าวถึงพุทธชีวประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ วัดสุวรรณคีรี หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดออก สร้างขึ้นเมื่อ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยวัดนี้ได้รับสถาปัตยกรรม โดยการผสมผสานจากวัฒนธรรมจีนเข้ามาผสมด้วย เอาละค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับการเที่ยวทั้งสามวัดในตำบลบ่อยางนะคะสำหรับการเดินทางมาทั้งสามวัดอาจจะลำบาก แต่ถ้าได้มาแล้วก็รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ พวกเรานะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ